เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นกันในด่าน Transformation Boost Only Super Battle Road นะครับผมเราจะมา test จอมมารบูของเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะเอาเขาเป็นแค่ลูกทีมเท่านั้นนะ เพราะว่าทีมเขายังไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเพื่อนคูเลอร์ลุงไปด้วยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับกับที่เราเล่น Super Battle Road รอบที่แล้วนะครับที่เป็นทีม Battle of Wiz นะครับทีมนี้เราก็จะพยายามใช้ไอเทมให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันนะ แต่ว่า Ultimate โกฮังนะครับด่านนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในด่านที่ยากที่สุดตั้งแต่ตอนที่มันปล่อยออกมาอยู่แล้วนะตอนนี้ดูซิว่าจะง่ายขึ้นขนาดไหนนะครับผมในการที่เรามีตัวละครพวกนี้แล้วนะมานะครับผมใน turn แรกนี้ จาเนมบ้าเรา ก็มีหน้าที่นะฮะในการเป็นผู้พิทักษ์รักษา ตำแหน่งที่1ให้เราได้อย่างดีนะฮะส่วนเซลก็ โอเคความจริง2ตัวนี้ควรจะยืน rotation เดียวกันนะแต่เดี๋ยวเพื่อความแทงใน turn แรก แน่นอนว่าจาเนมบ้า <laughs> ก็มีความบ้าๆบอๆของมันอย่างเงี้ยนะครับมันเก่งมากๆเลยนะเสียดายที่ไม่ได้ไม้ตายนะ ส่วน damage ที่ได้รับตรงนี้นะถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นอยู่ในวงจำกัดมากๆเท่าไหร่หลบ <laughs> มาโดนสักทีหนึ่ง โอเค100,000แพ้ทางธาตุด้วยนะครับ <laughs> แต่มันกาดนะ โอเคมา เซลนะครับผมเจอหลายตัวก็คึกหน่อย ไม่แน่ใจนะเอ๊ะมันกาดทำไมลูกศรทิ่มลงงงเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ตอนนี้จะได้ฮิวคืนมานะจาก damage ที่เราโดนไปเมื่อกี้แล้วเซลตัวนี้ดาวรุ้งนะมีโอกาสที่จะเบิ้ล แน่นอน <laughs> แน่นอนนะมีโอกาสที่จะเบิ้ลสูงเพราะผมอัพเบิ้ลนำมานะเพราะคาดหวังว่า เขาจะได้เป็นเทพเจ้าในการเล่นศึกชิงเจ้ายุทธภพนะก็ Super Battle Road นะ โอเคนะครับผมมา turn คูลเลอร์แล้วก็ฟรีเซอร์ เราจะให้ฟรีเซอร์ตัวนี้แทงไปเลยละกัน ก็ทำแบบโอ้เรา จะเดี๋ยวนะ จอมันบูเราอยู่ turn โห turn สุดท้ายนะครับซึ่งตอนนี้ด่านแรกจอมันบูบอก <laughs> ยังไม่ได้ออกมาเลยนะคือตอนนี้มันไปไกลมากแล้วนะครับตัวละครนะ ทำให้การเล่นมัน easy ขึ้นเยอะนะครับ1,900,000 <laughs> มี sup 2ตัวครับโอ้โหนี่คือพลังคูลเลอร์นะครับที่บวยเพื่อนนะครับเป็นตัวอะไร บ้าบอคอแตกมากเลยนะครับคูลเลอร์ตัวนี้เนี่ย2ตัวยืน sup ให้ฟรีเซอร์ฟ้าเก่าๆ EZA นะครับยิงทีหนึ่งล่อไป2 ล้าน ฟรีเซอร์ฟ้าหรือบิจิโต้บลู บ้าบอจริงๆนะเยี่ยมนะฮะ ยอมมาปิดฉาก turn แรก stage แรกไปได้แน่นอน no item แต่บัตรวายบัตร เราใช้ item ยังไม่ได้ใช้ด้วยนะ2 turn จบนะครับผมด่านแรกนะโอเคมาถึงการรีวิวที่แท้จริงจะได้เริ่มกันสักทีนะเจเนมบ้านะไปยืนตำแหน่งแรกกันเลยโดนสีเหลืองให้เต็มที่ไปเลยนะครับเชิญเลยนะตามสบายนะครับ บูเราก็จะได้ทำการ ตี 17 ก่อนแล้วกัน 17 เนี่ย17 18ทั้งสองตัวเลยนะ โหดมากๆนะจริงๆ damage มันโคตรแรงเลยนะครับ แล้วก็ไม้ตายใส่เราทีเนี่ยคือตัวปกติโดน 300,000 250,000นะ นี่คือแบบ defense กำลังดีแล้วนะ โอเค อ๋อลูกศรลงนี่คือแบบเรากาดอยู่ โอเค โอเค ใช่ไหมเราชนะทาง ไม่ใช่ลูกศรขึ้นเหรอ โอเคจาริมบ้านะครับผม2.4 ล้านใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับ critical เข้า1.6 ล้านสวยงามมาก แน่นอนว่าตรงข้างหน้าไม่มีไม้ตายเลยใช่ไหมเยี่ยม โอเคจอมันบูนะครับได้ทำไม้ตายใหญ่อยู่ทำการ stack defense ก่อน เรียกได้ว่าไม่ต้องเปิด stat ดูเลยนะ แต่ผมว่า defense ขึ้นประมาณ140,000อยู่แล้วนะ ลิงก์กับตัวจาริมบ้าเข้ากัน 3 หรือ 4 ลิงก์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ 4 โอเค ล่อไปเยอะเลยนะ แล้วตอนนี้ฟรีเซอร์เราไม่สามารถแทงได้แล้วก็ต้องออกจาก rotation ไป ส่วนตัวเราเองตอนนี้มีทั้งฟ้าทั้งแดง โอเคนะ อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างโหดมาก น่าจะต้องใช้ item ถึงจะเป็นการดีที่สุดนะ เพื่อเป็นลักษณะนี้แล้ว ผมเชื่อมั่นในเซลล์นะ เราก็ได้ไม้ตายอยู่ด้วย แต่เป็น ขอดูก่อนว่าเป็นไม้ตาย น่าไม่ใช่ไม่ถึงไม้ตายใหญ่ โอเค เยี่ยมมาก แล้วเราก็จะสามารถใช้ item เอาเน r สจีจีไปกินแล้วกัน ผมยังไม่ heal นะเพราะเดี๋ยวเซลล์ heal ให้เราดูว่าเซลล์จะ heal ให้เราได้เยอะขนาดไหนก่อน ส่วน item ที่จะมาใช้ heal เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เราจะ maximize damage ของเซลล์ก่อนนะครับทำให้ได้เต็มที่2ล้าน2ตีใส่ 2 ตัว เซลล์ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะ โดยเฉพาะมีคูลเลอร์มาคอยช่วยนะฮะ เสียดายที่ไม่ได้เบิ้ลไม้ตายนะ2ล้าน8นะครับคูลเลอร์ นี่ผมเอาคูลเลอร์ผมมาด้วยมัน <laughs> เหมือนไม่เห็นคูลเลอร์ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ตัวเพื่อนนี่ตีเอาตีเอานะครับผมของผมหลุดไปอยู่ตำแหน่ง3แล้ว turn หน้าค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งโอเค ไม้ตาย1.6 ล้านนะครับ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะครับผม <laughs> ฟรีเซอร์ EZA สีฟ้าตัวนี้ปกติเราใช้สีเขียวกันบ่อยๆใช่ไหมแต่สีฟ้านี่ก็เอาเรื่องนะผมด่านที่มันต้องใช้มันก็ใช้ได้จริงๆ ตอนนี้หลังจากตีไม้ตายเป็นหนึ่งรอบ defense ขึ้นมาเป็น180,000 <laughs> แล้วก็มีตัว sup ด้วยนะใจเย็นนิดนึง เราไม่มีสีเหลืองมาแล้วตอนนี้อยู่ใน turn ที่ 3 นะครับ ผมเชื่อว่าจอมมันบูน่าจะเก็บได้ ลองดูแล้วกันฮะคูลเลอร์เป็นคูลเลอร์เราด้วย หลบให้หมด และ2ล้าน9นะครับ ถ้าเบิ้ลอีกทีก็จะได้ stack attack ด้วย บ้าบอมากๆเลย <laughs> เป็นตัวที่บ้าบอมากเลย defense 180,000 super battle road โอ้โห แต่ไม่ได้ตีเบิ้ลนะ น่าเสียดาย ผมใส่equipment นะครับผม critical 5ไว้เขาด้วย เพราะฉะนั้นเขาตี crit ติดแน่นอน คูลเลอร์โดนไป 70,000 นะ หวานเจี๊ยบเลยทีนี้กลับมาอยู่ในตำแหน่งนี้อีกครั้งเราก็จะสบายขึ้นหน่อย มีโอกาสที่เราจะโดนไม้ตายข้างหน้าอยู่เหมือนกันนะ มีโอกาสที่เราจะโดนไม้ตายข้างหน้าอยู่เหมือนกัน งั้นให้เป็น ลักษณะ นี้ก็ได้นะครับ ผมอยาก heal เราจะยังไม่ใช้ item นะ ผมเชื่อว่าน่าจะไหวอยู่ เพราะว่าเซลโอเค ส่วนคูลเลอร์ก็ คูลเลอร์ไม่ น่าจะมีไม้ตายว่าละ ไหวไหมครับเซล201,000โอเค ไหวอยู่นะ อย่างนี้น่าจะไหวเพราะเดี๋ยวเซล heal คืนมาให้ ถือว่าตัดสินใจได้ถูกนะ เพราะว่าคูลเลอร์ไม่โดนโจมตีเลย แล้ว โอ้โห เกือบไปนะ อีกนิดเดียวนะ เกือบตายละ หรือถ้าเบิ้ลไม้ตายก็จะดีมาก เราจะได้ heal ซ้ำ2รอบ ตอนนี้เราใช้ item ไปแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะ Nurse GG จบด่านที่2ด่านสุดท้ายนะครับบอสที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดอีกหนึ่งตัวตั้งแต่เกมตอนที่เกมมันออกมานะ เพราะว่ามันโอ้โหมันร้ายมากๆจริงๆนะ เรามี Link Metamorphosis ด้วยเหรอ ตอนนี้สถานการณ์ดูแบบว่า จัดให้มาเป็นอย่างนี้เลยนะเป๊ะๆเลย แบบว่าเราต้องเอาเก็บจาเนมบ้าไว้ส่วนเซล อะไรฟรีเซอร์เราจะ น่าจะต้องโดน ข้างหลังอยู่เหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้นี้ passive เราทำงานเด้งเลือด 12% เนี่ยมันเด้งคืนมาจาก น่าจะโอ้ถ้ามันต่ำกว่าตอนแรกนั้น passive ตอนนี้อาจจะไม่ได้ทำงานใช่ไหมเราก็เขาไว้หลังสุดไปก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วก็จาเนมบ้านะครับผม จอมันบู ถ้าไม่โดนไม้ตายสล็อตกลางก็โอเคอยู่นะ แต่เพื่อความชัวร์นะทุกอย่างนะผมว่าเราควรจะใช้ Android X ด้วยรีเลือดไปก่อน แล้วก็ฟรีเซอร์กับเซลนี่เป็นอะไรที่ผมชอบเรียกสลับกันไม่รู้เป็นบ้าเลย2,400,000จากจาเนมบ้านะครับ พลังแห่ง Link Skill Update นะครับผมทำให้แต่ละตัวนี้ตีแบบแรงขึ้นระเบิดระเบ้อมากมาย โอเคเรามี Defense ที่ดีอยู่แล้วนะ และตอนนี้จอมันบูได้ท่าไม้ตายใหญ่ด้วย Stack Defense ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะสามารถ รับ damage ได้ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเรามี Defense เพิ่ม 70% จาก item ด้วยนะ เพราะฉะนั้นยังตอบไม่ได้นะว่าเราสามารถรับได้ดีขนาดไหนด้วย แต่เพื่อความชัวร์เราทำถูกแล้วนะ เพราะว่า passive ของ ฟรีเซอร์ไม่ทำงานนะ โอเค เรามาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกแล้ว แต่เรามี Defense 70% เหมือนเดิมนะ ผมเชื่อมั่นใน เดี๋ยวเราจะสลับเป็น Rotation Cooler Freezer แทนแล้วกันนะครับ แล้วเราจะเอาเซลล์ออก ตอนนี้ไม่มีตีหมู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเรา ยิงทีเดียวให้โลกแตกไปเลย Dokkan Mode ก็ใกล้จะได้แล้ว เน้น damage เจาะอย่างเดียวนะครับ แล้วก็คาดหวังให้เซลล์สีเหลืองสามารถทำ critical ได้ ดูซิว่าเราจะปิดได้ในกี่ turn นะครับ เราพยายาม lower attack ด้วยจากคูลเลอร์นะ เมื่อเจอกับ ศัตรูในประเภทไฮบริดไซยันเดี๋ยวเขาก็จะสามารถแปลงร่างแล้วก็ตี critical ได้ แต่จะอยู่ถึงหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้ 2 กับ turn กับ 3 turn อยู่นะ ไม่ไปไหนเลยนะ คือจบภายในแค่นี้ตลอดนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ Super Battle Road นี่มันเป็นลักษณะประมาณนี้ ยกเว้นว่าทีมคุณอาจจะยังไม่แข็งแกร่งจัดมาอาจจะยังไม่ดีพอเท่านั้นนะคุณจะถึงจะได้ใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Active Skill อย่างเต็มที่นะ แต่คุณจะต้องเปลืองไอเทมและเล่นอย่างเหนื่อยมากๆผมบอกเลย ซึ่งตัวพวกนี้มันก็จะมีประโยชน์ในการแทนไอเทมหลังจาก turn ที่ 4 ว่าประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะยังไม่ได้เปลี่ยนร่างของจอมันบูด้วยนะ แต่ว่าจาเนมบ้าจะเป็นคนจัดการพื้นที่ข้างหน้าให้เราทั้งหมด ส่วนคูลเลอร์เราจะยืนเขาไว้ในตำแหน่ง support แล้วก็ทำการ lower attack ของโกฮังนะครับ โกฮังตัวนี้เนี่ยวิธีการจัดการเขาง่ายดายมากนะ ก็แค่ทำการ lower attack ไปเรื่อยๆ หรือว่า seal ไม้ตายนะครับ เราก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างหมูตู้มาก และตอนนี้เราก็ได้ท่าไม้ตายเล็กเป็นการ raise attack นั่นเองนะครับผม critical อีกแล้วสวยงามมาก โอ้ แล้วเราก็ ว้าว แทงได้นะครับ อย่างหมดจดมากๆนะ มี Cooler support อยู่ใน rotation ด้วย โอเค lower attack ไปอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้โกฮังโดน lower attack ด้วย defense ของบูเนี่ยแข็งแกร่งมาก เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย แม้ว่าเลือดเราจะลดเยอะมาก ถ้ายังไม่ต่ำกว่า 40%เราก็ยังสามารถเล่นอยู่ในเกมได้อยู่นะ สบายมากเลย พอดีเป๊ะนะครับ สวยงามมากจริงๆนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัว เพราะนั้นเราจะให้ฟรีเซอร์สีฟ้ามายืนข้างหน้าก่อน เปลี่ยนเป็น rotation ฟรีเซอร์ไปเลย แล้วก็คูลเลอร์จะเป็นคนจัดการ ว้าวฟรีเซอร์ฟ้าได้ไม้ตายนะ แต่ผมไม่ไม้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะยังไงอย่างน้อยก็ชนะธาตุอยู่แล้ว โอเค โอเค โอ้โห <laughs> วางไว้บนโต๊ะนะจิ้มพลาดนิดหน่อย เออฮะ1.5 ล้านนะ ไม่ได้คาดหวัง damage อะไรมากมายหรือการ heal อะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตราบใดที่ เดี๋ยวเรา lower attack ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็จะสามารถโดนไม้ตายได้นะ น่าจะแทงไหว อือฮึ lower ไปอีกรอบหนึ่ง มีไม้ตายอีกไหม เราเหลือเลือดอยู่160,000นะครับ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะไหวอยู่ เซลล์ตัวนี้คงแทงให้เราได้สบายนะครับ แล้วก็เป็น turn ที่ 3 หรือ 4 ที่เรา lower attack เขาติดกันนะ ขอดีมากครับ ดีมากครับ สุดยอดครับ ในที่สุด จอมมารบูสามารถแปลงร่างได้แล้วสักทีนะครับ เพราะว่า Ultimate โกฮังมันถึกกว่าบอสของโกจิต้าหรือเปล่า หรือว่าเราตี damage output น้อยกว่านะ ตัวร้ายนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราเลยรอดมาสามารถถึง turn ที่ 4 เพื่อแปลงร่างได้สักทีนะ นี่นะครับ อ๋อ บูฮังเจอ Ultimate โกฮังนะครับ มีคีย์บวก5ซิล Super Attack ตอนนี้เราปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวงนะครับ แน่นอนว่าเราจะยืนขอยืนอยู่ตำแหน่งตรงหน้าแล้วเราจะมาดู damage เขากันแบบ สดๆ ซิงๆ เลยดีกว่านะครับ ลิงก์กับจาเนมบ้าก็ถือว่าไม่เร็วนะ ได้ 3 ลิงก์อยู่นะ แล้วก็มีลิงก์อะไรอีกไหม Big Bad Boss น่าโตไม่ได้ทำงานนะ เพราะว่าเลือดเราเต็มตอนนี้นะ โอเคนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดว่าเราฟาร์มลิงก์ถึงเลเวล10 ได้เนี่ย <laughs> จะไม่เป็นอะไรที่ดีมากๆนะ เราจะมี Big Bad Boss บวกเพิ่มไปจากตรงนี้นะ โดยที่ต้องมีเงื่อนไขอะไรให้มันปวดหัวไง ที่เหลือเราจะแบกไว้เอง มาดูพลังของบูฮังปิดท้ายกันนะครับผม ส่งท้ายไปด้วย3ล้าน2 damage นะครับ เรียกได้ว่ายังไม่ทันสตรง stack อะไรเลย Ultimate Cannon นะครับผมเรียบร้อยนะครับผม ปิดฉากไปได้นะครับอย่างสวยงามนะ แต่จะเป็น New Record อีกหรือเปล่าต้องรอดูกันนะ โอเคครับผมเป็น New Record อีกแล้วนะ จากเดิมที่เราเล่นถึง 22.42 เลยนะ โอ้โห นี่คือเล่นไปพูดไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถึงได้ช้าขนาดนั้นนะ ตอนนี้เรียกได้ว่า speed ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับผมมาอยู่แค่ 12 นาทีเท่านั้นนะ โดยที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรเลยนะ โอเคนะครับ แล้วนี่ก็คือการเล่น Super Battle Road Transformation Boost Only นะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ หลายคนก็ถ้าได้จอมันบูมาก็จัดทีมลองเล่นกันดูได้นะครับผมเขาเป็นเทพแห่ง SBR และเกมยาวอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ เก่งมากมายเลยสำหรับบูตัวนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ